สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง I am a Runner นะครับผม I am a Runner มารายงานตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะวันนี้ผมจะมารีวิวรีวิวความรู้สึกแล้วกันนะครับทุกคนของเจ้า Suunto Race นะครับทุกคนนะครับผมใช้มาค่อนข้างที่จะมาสักเดือนกว่าๆแล้วแหละนะครับทุกคนนะครับผมนะก็ก็ วันนี้จะมารีวิวเปรียบเทียบแล้วกันไม่ได้รีวิวฟังก์ชันเจาะลึกอะไรมากมายนะครับผมนะแต่ถ้า หลายๆคนนะครับทุกคน ก็คือว่า หลายๆคนคงคงมีข้อสงสัยนะว่าถ้าเราย้ายจากจากค่ายคู่แข่งมา Suunto Race เนี่ยแล้วมัน จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง มันจะมีข้อเปรียบเทียบ อะไรขึ้นบ้างนะครับผมตอนนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับผมนะในมุมมองของผมเองนะครับทุกคนนะคือ อ่ะเริ่มกันเลยละกันนะครับผมนะสำหรับใครที่ กำลัง ลังเลอยู่ผมลองให้ก่อนเลยทุกคนนะครับผมนะส่วนตัวแล้วผมมาจากค่ายคู่แข่งเขาแหละนะครับทุกคนนะแต่ว่า รู้สึกว่าความรู้สึกที่อยากเปลี่ยนมา Suunto ก็คือว่า เวลาไป สนามเทรลเนี่ย ค่ายคู่แข่งเนี่ย เขาชอบระยะขาด <laughs> สมมุติว่าป้ายมันอะกิโลเมตรที่ สิบอะไรอย่างเงี้ยนะกิโลเมตรที่ยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยค่ายคู่แข่ง Suunto เนี่ยชอบระยะขาดไปประมาณแบบว่า โลไปปลายถึงสองโลเออมันทำให้ผมรู้สึกว่า มันยังไงวะมันไม่นิ่งหรืออะไรยังไงวะเอออันนี้ผมไม่แน่ใจผมก็เลย อันตรธานขายเจ้าเจ้าตัวนั้นไปซึ่งถามว่าเสียดายไหมมันก็เสียดายอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับผมนะอ่ะแต่ว่าเราควรจะมีนาฬิกาเรือนเดียว <laughs> ไม่ควรจะมีสองเรือนนะครับผมเพราะว่า มันแพง <laughs> เอาแบบเหตุผลตรงๆคือมันแพงนะครับทุกคนนะอ่ะก็ สาเหตุที่เลือก Suunto Race ก็คือว่าอ่ะสามารถวิ่งร้อยกิโลได้ปีนี้ก็ว่าจะจะมีร้อยกิโลสักหนึ่งรายการหรือสองรายการอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมนะอ่ะก็วิ่งร้อยกิโลได้วิ่งให้จบภายใน สี่สิบชั่วโมงใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมผมผมก็ไม่รู้สเปคนะเออ ถ้าวิ่งให้จบภายในสี่สิบชั่วโมงได้ผมว่า ร้อยกิโลมันมันเต็มที่ก็สามสิบชั่วโมงเต็มที่ก็สาม สามสองชั่วโมงอะอะไรอย่างเงี้ยผมก็ว่า น่าน่าจะวิ่ง นาฬิกานี้น่าจะ support เราได้ถึงร้อยกิโลส่วนร้อยไมล์นี่ไม่น่าจะได้เพราะว่า เราเราวิ่งช้า นะครับผมนะแต่แต่ถ้าคนวิ่งเร็วก็ได้นะครับผมถ้าคุณคิดว่าวิ่งจบภายในสี่สิบชั่วโมงเนี่ยอันเนี้ย แบตโคตรอึดเลยหน้าจอเป็นหน้าจอ AMOLED มองง่ายมาก มองง่ายมากแต่ตินิดเดียวก็คือว่า เอ่อถ้าคุณไม่ได้สนใจ เวลา time of day อ่ะเช่นแบบว่าตอนนี้กี่โมงตอนนี้สี่โมงเย็นตอนนี้ห้าโมงเย็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณไม่ได้ได้ตั้งเป็นแบบว่าเป็นเป็นค่า value ตอนวิ่งเงี้ย มันจะมองลำบากตัวเล็กเราแก่แล้ว <laughs> พอพอแก่แล้วเรามองปุ๊บแม่งตัวเล็กกว่า มันจะมีค่า time of day อยู่ข้างบนน่ะมันตัวเล็กมากเลย ตัวตัวตัวเล็กมากทำให้เราต้องต้องเสียพื้นที่การตั้งค่า time of day เนี่ยไปในในในค่า template ปกติของ Suunto Race นะครับผมนะอ่ะต่อมาเอาเรามาคำนวณกันเลยดีกว่านะทุกคนเรื่อง เรื่องระยะทางอ่าทุกคนนะครับผมนะทุกคนเราอุตส่าห์เปลี่ยนมาเป็น Suunto Race นะครับผมนะเรื่องระยะทางของ Suunto Race ถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่ง Suunto Race วิ่งในทางเดิมๆผมทุกคนถ้าใครติดตามผมก็จะรู้ว่าวิ่ง city run ในทางเดิมๆเส้นทางเดิมๆเพราะฉะนั้นผมจะรู้อยู่แล้วว่าณกิโลเมตรตรงนี้รวมจบคอร์สเป็นวิ่งถึงตรงนี้กิโลเมตรที่เท่าไหร่วิ่งจบคอร์สได้กี่กิโลเมตรอันนี้ผมค่อนข้างที่จะแบบแม่นอยู่พอสมควรแล้ว ขาดใช่ไหมแต่ Suunto Race เกิน เกินในเรื่องระยะทางนะครับทุกคนนะซึ่งในระยะทางนั้นๆน่ะผมใช้ Google Map เป็นตัวกลางแล้วกันว่าณคอร์สตรงนั้นนะรู้ตรงนั้นได้กี่กิโลเมตรนะครับทุกคนนะก็ประมาณนั้นซึ่งในเรื่องระยะทางก็คือ Suunto Race เกินมาประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง จุดกลางๆ หนึ่งจุด เอ็กซ์ เอ็กซ์ ละกันเกินมา หนึ่งจุด เอ็กซ์ เอ็กซ์ แต่ไป หนึ่งจุด เอ็กซ์ เอ็กซ์ ถึง สอง นะครับผมนะ เรื่อง pace Suunto จะช้ากว่าค่ายคู่แข่ง เออนะครับผมนะเรื่อง pace เนี่ย pace เนี่ย Suunto จะนั่นนั่นหมายความว่าค่ายคู่แข่งสมมุติว่าเอ้ยวิ่งได้เราเคยวิ่งได้หกสี่ศูนย์ Suunto จะวิ่งได้ หกห้าศูนย์ ถึง เจ็ด ประมาณนั้นนะครับผมนะอันนี้เรารู้ศักยภาพตัวเราเองแล้วกันนะครับเรื่องเรื่อง pace นะเรื่อง pace แล้วก็เรื่อง heart rate เรื่อง heart rate บางคนบอกว่าต้องต้องแบบต้องต้องรัดข้อมือแน่นๆผมก็รัดแน่นไม่รู้แน่นยังไงแล้วทุกคนนะครับแต่ว่าก็โหตอนนี้ยังยังยังปรับตัวไม่ได้ยัง heart rate ยังแบบสูงอยู่ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นข้อกังวลอะไรสำหรับผมสักเท่าไหร่นะเพราะส่วนใหญ่หลังหลังๆมาเนี่ยผมก็ค่อนข้างใช้ตัวตัว Talk Test มากำหนด heart rate ของเราแล้วแหละนะครับผมนะตัว Talk Test ว่าเออเราแบบเราเหนื่อยแค่ไหนอะไรยังไงนะครับทุกคนเหนื่อยเหนื่อยก็พอแค่นั้นเองไม่ได้มองที่ heart rate ของนาฬิกาเป็นสำคัญนะครับทุกคนครับผมนะอ่ะประมาณนั้น แล้วก็มีอะไรอีกอะความกระชับข้อมือไหมผมชอบสายนาฬิกาอันนี้จริงจริงๆอันนี้ผมซื้อเพิ่มนะทุกคนแต่ว่าผมผมชอบความกระชับตรงนี้ครับทุกคนเนี่ยครับมันมันสามารถติดเป็นแป๊กตรงนี้ได้เลยเออดีดีมากเลยนะครับเนี่ยมันแป๊กตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะนาฬิกาอันนี้กันน้ำอยู่แล้วนะครับผมทุกคนแต่จุดเด่นของ Suunto Race ก็คือมันคือหน้าจอผมผมชอบหน้าจอแต่ เวลาเราไป sync กับนาฬิกานะครับ ค่ายคู่แข่งเขาเขาดูง่ายกว่า <laughs> ยอมรับยอมรับว่าดูง่ายกว่านะครับผมนะ sync sync กับนาฬิกาเนาะแล้วก็เหมือนกับว่า เจ้า Suunto เนี่ยแอปของ Suunto เนี่ยมันมันวิเคราะห์ได้แบบโคตรละเอียดเลย แล้วมันหน้าจอมันแบบเป็นทางการมาก มันเหมือนเป็นแบบนักวิชาการวิเคราะห์ ซึ่งซึ่งเราไม่ค่อยถนัดนัก เรามองกรงมองกราฟอะไรแบบว่าแบบโหมันมันดูมันดูแปลกๆ ซึ่งมันก็ต้องอาศัยความเคยชินอีกสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูแล้วกันเออมันว่าแอปมันมีค่าอะไรบ้าง ค่าเยอะมากทุกคนวิเคราะห์แม่งทุกตัวนี่ไม่ไหวต้องอ่านอ่านภาษาอังกฤษเทคทุกอันเลย <laughs> นะครับ ก็แน่นอนซึ่งแตกต่างจากค่ายคู่แข่งเขาเลย ค่ายคู่แข่งคือแบบว่า เปิดปุ๊บ เออ มันเห็นเลยว่ามีอะไรบ้างที่เราจะต้องต้องดูวิคงวิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างโอเคเนาะเออ เนี่ย ส่วนเอ่ออ๋อ เมื่อกี้ลืมค่า altitude ใช่ไหมค่า altitude ไม่รู้ว่าตรงหรือเปล่าวะอันเนี้ย ไปรายการแข่ง Trail Master Series เมื่อตอนต้นต้นปีก็ลืม แต่เหมือนตรงนะ เหมือนตรงนะ รู้สึกเหมือนเหมือนจะตรงนะทุกคนนะ เกณฑ์ได้มา สองพันห้าสิบ เนี่ย น่าจะตรงนะทุกคนนะครับ ประมาณนั้น เอ้ย ตรงนี้ว่ะ เออ ใช่ คือเกณฑ์สนามอะเกณฑ์สนาม Trail Master Series เขาบอกว่ามันเป็นพันหกใช่ไหม แต่แต่ว่าเหมือน อาร์ ดี เขา brief มาบอกว่าแถมให้อีกอีกอีกสี่ร้อย มันก็จะประมาณ สองพัน กว่าๆได้จากที่ผมวิ่งจบเนี่ยมันได้เกณฑ์ สองพันห้าสิบ เพราะนั้นตรงอยู่นะครับผมนะ ค่าค่า altitude ตัวนี้นะครับ แต่ค่ายคู่แข่งไม่รู้เลยอ่ะ เออ ไม่ตรง <laughs> รู้รู้สึกไม่ตรง หรือผมอาจจะตั้งค่าผิดอะไรยังไง ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะ แต่แต่เรือนนี้ที่ผมประทับใจที่สุดก็คือว่าเบา ผมใช้ตัวท็อป Suunto Race ตัวท็อปนะ ไทเทเนียม ซึ่งมันมันมีสองรุ่นใช่ไหม รุ่นสแตนเลสกับรุ่นไทเทเนียม ซึ่งผมไปลองใส่แล้ว ราคาต่างกัน สี่พัน ถ้าพูดถึงเรื่องฟังก์ชัน ถ้าพูดถึงเรื่องเรื่องเรื่อง สี่พัน ได้อะไรใช่ไหม ต้องบอกว่าไม่ค่อยได้อะไรเลยแล้วกันนะครับผมนะ ถ้าทุกคนทนความหนักในบนข้อมือไหวนะ ก็ซื้อซื้อ Suunto Race แบบสแตนเลสปกติทั่วไปแหละ มันแค่แบบว่าหมื่นหมื่นหกหมื่นเจ็ดประมาณนั้น ถ้ามีโค้ดลดนู่นนี่นั่นก็เหลือหมื่นห้าหมื่นสี่แล้วแล้วนะครับทุกคน แต่ผมผมลองใส่แล้วผมคิดว่ามันจะอยู่ได้ยาวแล้วก็ตัวท็อปด้วย ผมคิดว่าเบามาก <laughs> เบามาก เบามาก ถึงแม้ว่าแม่งจะเพิ่มขึ้น สี่พัน แต่ผมอ่ะอ่ะซื้อความเบา ซื้อความเบา ซื้อความเบา ซื้อความสบาย ไม่ไม่เป็นภาระกับข้อมือเรา ผมว่าค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับ Suunto Race อันนี้น่าน่าจะประมาณนี้นะครับเนาะมีอะไรอยากจะสอบถามก็ถามมาได้เลยนะครับ ผมก็กำลังเรียนรู้ <laughs> Suunto อยู่นะครับนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา ชมกันอีกกันอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับผมนะสำหรับเจ้าเจ้า เจ้า Suunto เนี่ยว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับผมสำหรับ Suunto Race ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ I am a Runner กันให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ